เจอแอปตัวหนึ่งมาบน Android นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback อยู่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน Talkback บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เจอจากเว็บ DDT เขามีให้โหลดใน Play Store ชื่อแอปว่า
Listen AI
Listen AI นะครับ แต่มันช่างน่าเศร้าก็คือมันให้ใช้แบบมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต 1 นิ้วแตะ2ครั้งเปิดแอปนี้นะครับ ผมโหลดลงมาแล้วจาก Play Store ปึ๊บปึ๊บ
Listen AI
พอเข้ามาใน Listen AI เนี่ยครับ รอ
Dialog Dismiss ปุ่มตรวจพบข้อความ X
เนี่ยถ้าเรามีการเข้าใช้งานเรียนรู้กดถัดไปถัดไปเขาจะมีข้อแนะนำแล้วก็ให้เราเลือก voice หรือเสียงมีให้เลือกประมาณ 4-5 เสียงเป็นชื่อภาษาอังกฤษ แต่ที่น่ายินดีคือพูดภาษาไทยได้ แต่สิ่งที่น่าอึดอัดคือตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับให้เราใช้งานฟรี แต่ฟรีได้เพียงแค่ 3 ไฟล์ 3 ไฟล์เท่านั้น ถ้าอยากจะใช้ต่อต้องซื้อครับ รายละเอียดเป็นไงครับ ปัดขวา
Read anything aloud in top quality voices.
เขาบอกว่าอ่านได้ทุกอย่างในคุณภาพที่มันสูง
Restore.
แล้วถ้าใครเคยกด subscribe หรือซื้อไว้แล้วเนี่ย ก็กด restore จากตรงนี้ได้
Unlock unlimited access.
ก็จะปลดล็อกการที่เขา limit ไว้ทุกอย่างออกหมดเลย ปลดล็อกหมดเลย
Listen AI Pro.
เป็น Listen AI Pro นะครับผม
Turn any text into audio.
ก็จะเปลี่ยนจากทุกอย่างที่เป็น text ไปเป็น audio ได้หมด
Yes AI voices anywhere.
ที่เป็น AI Voice นะครับผมได้ทุกๆที่เลย
Free trial end up.
นี่ครับ
เปิดอยู่ สวิต3 days free trial auto renewal 249บาท99เซนต์ week cancel anytime.
ก็เขาบอกว่าอาทิตย์ละโถ200 กว่าบาทเลยเหรอ หรือยังไงเนี่ยคือเพื่อนๆก็ฟังนี้ แต่ถ้าทั้งปีเป็นตัวนี้
Bill yearly auto renewal 1,499บาท99เซนต์ year cancel anytime save 70%
โอ้โห เนี่ยก็พันกว่าบาทเหรอ หรือพันเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ฟังตามนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจลองใช้ฟรีก่อน 3 ไฟล์นะ
Try for free term No payment privacy dismiss ปุ่มตรวจพบข้อความ X
ผมกด X ออกมาก่อน
Hello today.
ในตัวแอปเนี่ย เราจะอยู่ข้างล่างจะมีด้วยกัน 3 แท็บนะครับ คือแท็บ My Library ห้องสมุดของฉัน แท็บเนี่ย
My Library กลับปุ่มหน้า My Library tab 1 of 3ปุ่มหน้าต่างตรวจพบข้อเลือกแล้ว
อันนี้แท็บที่ 1แท็บที่ 2 เป็น
Add Content tab 2 of 3 ปุ่ม
Add Content คือเพิ่ม content เข้าไปใหม่
Setting tab 3 of 3 ปุ่ม
แล้วก็ Setting
ตรวจพบข้อความ Setting
ซึ่งก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 แท็บ ซึ่งเขาจะโฟกัสอยู่ที่แท็บ Add Content แท็บที่ 2 นะครับ ซึ่งมีอะไรให้เรา add ได้บ้าง
Hello today.
สวัสดีวันนี้
What do you want to listen?
คุณต้องการที่จะฟังอะไร ปัดขวามา
PDF และ Mo Transform PDF is another file type ปุ่ม ตรวจพบข้อความ PDF และ
เมนูแรกก็เป็น
Mo
PDF ไฟล์ pdf และอื่นๆนะครับ ก็เป็นไฟล์พวก document สามารถเข้าไปดึงได้จากตัวเครื่องหรือและก็สามารถที่จะดึงได้จากคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น Drive นะ ผมลองดึงไฟล์นี้จาก Drive มาแล้ว ปัดขวาต่อครับ อันนี้คือเมนูที่ 1
Scan text Scan document or images ปุ่ม ตรวจพบข้อความ
ก็เป็นเมนูให้เราสแกนก็คือน่าจะเป็นเปิดกล้องถ่ายเนาะแต่ผมยังไม่ได้ทันได้ใช้เลยก็หมดในส่วนของที่ผมใช้ฟรีแล้วปัดขวาครับ
Web link Convert URL to audio ปุ่มตรวจ Convert URL
Web link นะครับ web link ก็คือเราเอา URL จากเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาข้อความมาเอามาวาง แล้วก็จะสามารถ convert เป็น audio ได้
Type or paste text Input or paste text to listen ปุ่มตรวจพบข้อ
อันนี้เป็นเมนูสำหรับเรามีข้อความที่จะวางหรือพิมพ์เองนะครับผมก็สามารถเอามาทำได้
My Library /1 of 3 Type Web link Convert
อ่ะหมดแล้ว อย่างเช่นผมสมมุติว่าผมจะเข้าเมนูไหนตอนนี้ของผมจะเตือนแบบนี้ละ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ปุ่ม
ที่ web link
ยาวฟรีชัตเตอร์ลิมิต
เขาบอกของผมเนี่ยโดน limit แล้ว
You can convert only 3 files to audio in lifetime on free plan. To allow unlimited access, please upgrade to Pro.
เขาบอกว่าของผมเนี่ยครบ 3 ไฟล์แล้วใน free plan เนี่ย ถ้าอยากจะใช้งานต่อต้องจ่ายเงินเพื่อใช้ตัว Pro นะครับ ตัว Listen AI Pro อ่ะผมขออนุญาต back ออกมาก่อน
Web link Convert URL to audio.
ไม่ว่าผมจะเข้าตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ผมเป็นแบบนี้เพราะผมใช้ครบแล้ว แต่ผมจะมาที่แท็บ Library ซึ่งโดยปกติถ้าคุณทำไฟล์ PDF สักไฟล์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาอยู่เดี๋ยวนะครับ
กลับปุ่ม My Library
My Library นะครับผม
My Library /1 of 3
ใน My Library เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราดึงมาไว้ของผมเนี่ย ดึงมาไว้ 3 แต่ผมลบไป 2 แล้ว
200 พื้นที่การเมือง
นี่
การไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล
เนี่ยคุณปัดซ้ายปัดขวาก็จะมีหนังสือที่คุณimport เข้ามาจาก 4 แหล่งที่เมื่อกี้นะครับผม คล้ายๆอะไรไหมคล้ายๆ Nary บน iOS เลย แต่ตัวนี้เขาเสียตังค์เนาะแต่ว่าข้อดีของตัวนี้คือมีเสียง AI ซึ่งถ้าเรา Import ไม่ว่าจะเป็นจากที่ไหนก็ตาม เวลาเสร็จแล้วเขาจะเล่นเลยเล่นด้วยเสียง AI เลยนะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์นี้ในห้องสมุดที่ผมดึงมาแล้วนะปุ๊บ
Politics is not all about reason.
Politics is not all about reason. This article contends that reason cannot solve political conflict, however universal the reason is. This is due to the nature of the politics. Politics is driven partly by passion, not
อ่ะอันเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆปัดขวา
This article contends that reason cannot solve political conflict, however
เนี่ย เขาก็จะมีตัวอักษรเนี่ยขึ้นเป็นไฟล์ PDF ซึ่งเราสามารถใช้เสียง AI ในการอ่านได้เลยนะครับ
This is due to the nature of the politics.
นะครับ หรือสามารถปัดซ้ายปัดขวาอ่านทีละบรรทัดในไฟล์ PDF ด้วยการใช้งาน Talkback ได้เดี๋ยวผมขออนุญาต2นิ้วเลื่อนขึ้นไป
Therefore, political มองและวางจุดยืนทางการเมืองดูจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
อ่ะ อย่างตอนนี้
อย่างหน้ามืดตามัวรวมไป
อ่ะตรงนี้จะเป็นภาษาไทยแล้ว เราสามารถ play pause โดยการใช้ 2 นิ้วเคาะ 2 ครั้งเนี่ยปุ๊บ
การไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเกินนำในทางการเมืองแล้ว ความเป็นกลางกลางทางการเมือง หรือการใช้เหตุผลอย่างชาญฉลาดเพื่อ มองและวางจุดยืนทางการเมือง ดูจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และสามารถเอาชนะความขัดแย้งได้ ซึ่งหากมองตามกรอบคิดดังกล่าวการ
เนี่ยเราสามารถใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งเนี่ยหยุดแล้วก็2นิ้วเคาะ2ครั้งเล่นต่อ
เลือกข้างแบบหน้ามืดตามัว รวมไปถึงการไม่ใช้เหตุผลอะไรทั้ง
ผม 2นิ้วเคาะ 2 ครั้งหยุดก่อนนะครับซึ่งตรงซ้ายมือด้านล่างประมาณด้านล่างๆของหน้าจอเนี่ย
1.0 XP
เราสามารถปรับเพิ่มลด speed ได้แต่ว่าเขาก็จะมีการ access บ้างมากบ้างน้อยบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต back ออกมาก่อนเนาะ
มา200พื้นที่การเมืองการไม่จำเป็นต้องมีเหตุ
เนี่ย จากชื่อหนังสือเนี่ยถ้าเราปัดขวามา
ปุ่ม
มันจะมีปุ่มอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆปุ่มข้างๆเนี่ยทำได้หลายแบบเลย1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
Dialog ตรวจพบข้อความ Download Audio Listen in the best quality offline
เนี่ย จะดาวน์โหลด audio ก็ได้เนี่ยปัดขวามา
Rename file ปุ่มตรวจพบข้อความ Rename file Delete file ปุ่มตรวจพบข้อความ
เปลี่ยนชื่อได้ ลบไฟล์ได้
Screen
อันนี้ skim ผมยังไม่แน่ใจอะไรนะครับก็คือสามารถที่จะ
Delete file ปุ่มตรวจพบข้อความ Save Delete file
delete ไฟล์ได้ rename ได้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลด audio ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่น่าสนใจแต่เสียดายนิดนึงตรงที่ คนที่จะใช้ตัวนี้อาจจะต้องถ้าชอบแหละถ้าชอบ
Screen
มีเดี๋ยว home ออกมาก่อนนะครับ
Pixel Launcher
มีเสียงให้เลือกหลายเสียงด้วย3 4 5 3 4 เสียงเนี่ยครับประมาณนี้นะครับก็เป็นเสียง AI นะก็น่าจะต้องใช้แบบออนไลน์นะครับตัวนี้เนาะ แล้วโหลดยังไงครับเข้าไปที่
หน้าแรก Play Store
Play Store ใครสนใจก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็
Play Store ทีมูชับไม่ค้นหาแท็บจุด 3จาก
ไปที่แถบค้นหา
ค้นหาเลือกแล้ว ค้นหาแอปและ
ไปที่ช่อง
ค้นหาค้นหาแอปค้นหา Google Play ปุ่ม
ค้นหา Google Play
ช่องแก้ไขค้นหาแอปและเกมกำลังแสดงการแนะนำการค้นหา
แล้วก็
Showing English Us
พิมพ์เดี๋ยว ผมเคย
ค้นหาด้วยการค้นหาค้นหา Listen AI ปรับแต่งค้นหา
นี่ครับ
Listen AI
ผมเคยพิมพ์ไว้แล้วให้เราพิมพ์คำว่า L Lima I India S Sierra T Tango E Echo N November Listen นะครับเว้นวรรค A Alpha I India เนี่ยครับเราผมกดเข้าไปปุ๊บ
นำทางขึ้นปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวามา
Listen AI ค้นหากูค้นหาขยายเนื้อหาได้รับการสนับเกี่ยวกับโฆษณา Ardify P ขยายเนื้อหาสำหรับ
เราไปหา
No AI ขยายเนื้อหา IRP ขยายเนื้อหา Listen AI Text to Speech Card Space Digital การทำงาน เครื่องมือคำพูด ติดตั้งแล้ว
ตัวนี้แหละครับ Listen AI Text to Speech ตัวเนี้ย
ขยาย Listen AI Text to Speech Card Space Digital การทำงาน เครื่องมือคำพูด ติดตั้งแล้ว
กดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับลองดูว่าถ้าใครสนใจ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เจอมาการทำงานก็โอเคนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแต่เสียดายจัง ที่ผมเต็ม limit แล้วด้วยสิครับบริการหมอคอม1414นำสิ่งที่ได้พบเจอมาฝากกันนะครับก็วันนี้ใครสนใจก็ลองโหลดเล่นดู3ไฟล์นะ3ไฟล์ แล้วก็อ่านกันยาวๆก็ได้ใครมีไฟล์ PDF ก็ลองส่งไปเขา อ่านดูโอเควันนี้ บริการหมอคอม1414 Plus ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม